ทุกคนคะวันนี้เราจะลองชิมบรีชีสกันนะคะ เธอ ฉันไม่ค่อยรู้จักด้วยชีสฉันก็เลยซื้อกินไม่ค่อยเป็นแต่รู้ว่าบรีชีสเนี่ยกินเล่นได้ วิธีกินก็คือกินกับผลไม้น้ำผึ้งธัญพืชแครกเกอร์หรือขนมปังอบกรอบนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าอุ้ยทำไมรู้เยอะเธอ พี่เกิ้ลบอกฉัน ลองพาดูนะเธอ ซื้อมาจากภูเก็ตเลยนะบรีชีส
แล้วอะ
มันเค็มๆกินได้นะมันเค็มน้ำเลยไม่ถึงกับปีแต่ก็เค็มน้ำฉันไปอ่านมาแล้วเขาว่าให้ลองกินกับแครกเกอร์นะธัญพืชแล้วก็น้ำผึ้งจะเธอน้ำผึ้งที่ฉันราดลงไปคือน้ำผึ้งป่าเลยนะน้ำผึ้งป่าเดือนหน้าซื้อไว้ปีนึงเลยเธอ นี่นะ
เอาโกโก้ ไปจุ่มกับ
เธอ รสชาติดีขึ้น 30-40% เลย
โอเค
นี่นะจ๊ะลองแครกเกอร์ใหญ่
ฮะ
ใส่วัมรอบ้นี้ขอเป็น
เย
ลูกเกดนะคะอบแห้ง ราดน้ำผึ้งเยิ้มๆชิมค่ะ มันมาก คือเธอตัวชีสอ่ะมันเค็มน้ำจริงแต่พอได้กินกับธัญพืชแครกเกอร์น้ำผึ้งดีขึ้นแบบ 40-50% เลยรสชาติ
หมอ
ถึงรู้ไหมเธอ กินไปกินไป มันกินร้อยมัน นี่เธอ นี่เบอร์เกอร์แครกเกอร์ของน้องเบสนี่ของมาม่านะ ราดน้ำผึ้งอย่างเดียวดูสิ มันเป็นความเค็มที่ว่า ยิ่งเค็มยิ่งมันอ่ะ มันไม่ใช่เค็มเหมือนบ้านเราอ่ะไม่รู้มันเค็มออกไอ้เรโชแต่ว่ายิ่งกินยิ่งมันนะเธอตัดรสกับพวกนี้คือดีมากเลยอ่ะ เธอฉันยอมรับเลยนะ ว่ากินเล่นกับแครกเกอร์กินร้อยมาก ได้ขอบคุณครับ นี่ค่ะเธอชีสนมฉันเลือกอยู่2 ชิ้นฉันอะชอบกินกับขนมปังอบนะกินน้อย วันนี้ฉันก็ขอชิมกับแครกเกอร์นะ ขออีกสักคำนะเธอมันร่อยเธอเหรอ
สินค้า
ขออีกสักคำ
เวทนี้หายไปไหน หนึ่ง เหลือแต่หนึ่ง ประตู
อ๋อ ตัวเนี้ยไม่ต้องราดน้ำผึ้งร่อยว่า กินเป็นแซนด์วิช
กินเป็นแซนด์วิชเหรอ ไม่เอาอันนี้เปรียบ มันจะให้หมามาเป็นหมดเลย ฟัน
อ๋อที่เหลือเราก็เก็บไว้กินวันหลังได้แล้ว